จานเมย์จะทิ้งอะไรลงมาข้างหน้าเด้อ
ฮัลโหลมานะคะ วันนี้นิชาจะมานำเสนอ
มาพวกมันเดี๋ยวมา
ประตูหน้าต่างบานสักเก่านะคะ ลูกค้านะคะ มาดูลวดลายสักเก่าอย่างนี้เลยนะคะ ชุดนี้จะเป็นบานคู่นะคะ ลูกค้า มา ชุดนี้จะเป็นบานคู่แบบนี้นะคะ แบบโบราณโบราณอย่างนี้เลยนะคะ เป็นบานสายฝนนะคะ ลูกค้านะ
ขึ้นแล้ว
พร้อมวงกบนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ
แกะลงมา
จะมีอยู่1ชุดนะคะ
ขึ้นไปก็สุดหรอก
ขนาดจะอยู่ที่130คูณ
มันรุดเบิดแล้วทั้งทาง
220นะคะ130คูณ220ต่อมาก็จะเป็น
ไอ้บ้าเปิดประตู
บานสักนะคะ ชุดบานสักเหมือนกันนะคะ เป็นบานสายฝนนะคะ จะมีอยู่1ช่องมีอยู่3ชุดนะคะ ลูกค้านะ แบบนี้เลยนะคะสำหรับกว้างยาวของบานประตูหน้าต่างก็จะอยู่ที่180นะคะ กว้าง180สูง150นะคะ พร้อมวงกบนะคะ ลูกค้านะคะ พร้อมวงกบ พร้อมวงกบ ต่อมาก็จะเป็น ประตูนะคะ ประตูเข้าข้างๆบ้านเขานี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือ ประตูบานสักนะคะ ลูกค้านะ เป็นบานสายฝนนะคะ บานสายฝนลวดลายสวยๆอย่างเงี้ยนะคะ ลูกค้านะ เป็นบานสายฝนนะคะ อันนี้คือประตูหน้าต่างนะคะ ประตูหน้าต่างของเราทั้งหมดเลยก็จะมีอยู่8ชุดนะคะ ลูกค้า ประตูหน้าต่างมี8ชุด ส่วนประตูมีอยู่บานสายฝนมีอยู่2ชุดนะคะ บานสายฝน ประตูสายฝนจะมี2ชุดแบบนี้นะคะ ลูกค้า กว้างยาวก็จะอยู่ที่ กว้างยาว80คูณเมตร80นะคะ ประตูนะคะ80คูณ180นะคะลูกค้า แล้วก็จะมีหน้าต่างเป็นบานทึบ เป็นชุด2บานอย่างนี้นะคะ ลูกค้านี่นะคะ ชุด2บานนะคะ อย่างนี้นะคะ นี่เป็นชุด2บานนะคะ แบบนี้กว้างยาวอยู่ที่100คูณ100นะคะ พร้อมวงกบนะคะ ลูกค้านะ จะมีอยู่2ชุดสำหรับชุดนี้นะคะ มีอยู่ตรงนู้นอีกชุดหนึ่งนะคะ
เหลือสองตัวเนี่ย
มี2ชุดแล้วก็ สำหรับบานทึบจะมีอยู่3ชุดนะคะ ลูกค้านะ
ใจเขาเกี่ยวอ่ะ
บานทึบ 4ช่องแบบนี้นะคะ มี3ชุดนะคะ ลูกค้า นู่นนะคะ มี3ชุดนะคะ แล้วก็ประตูสายฝนมี2ชุดนะคะ แล้วก็ประตูบานคู่นะคะ ที่น้องๆเขากำลังเข้าออกกันตรงนู้นนะคะ บานคู่มีอีก1ชุดนะคะ แล้วก็บานกระจกนะคะ
รับไหมครับ
ลูกค้าบานกระจกคือ มีอยู่2ชุดนะคะ บานกระจก
ไอ้เหี้ยไอ้กูว่าลืมอีกแล้วนะ ลืมคอยแล้วตรงนั้นอ่ะ เอาเถอะ
180 คูณ 150 พร้อมวงกบนะคะสำหรับชุดกระจกนะคะลูกค้านะ
เอาลงกับปูก็ได้
สำหรับชุดกระจกนะคะ
เขาก็
นี่นะคะ
มันรับอยู่แล้ว
เป็นบานไม้สักทั้งหมดนะคะแล้วก็วงกบก็เป็นสักนะคะวงกบ เป็นสักเหรอ วงกบจะเป็นไม้ประดู่นะคะลูกค้ารู้สึกว่าจะเป็นประดู่นะคะวงกบ
ก็ดึงตรงไปก่อนสิละ
แล้วก็มีบานเกล็ดนะคะ บานเกล็ดอีกหนึ่งบานนะคะลูกค้าทั้งหมดรวมทั้งหมดของหลังนี้นะคะ11 ชุดนะคะลูกค้านะ11 ชุดนะคะ11 ชุดสวยๆอย่างนี้เลยนะคะลูกค้านี่นะคะ ทีมงานนิชาค้าไม้นะลูกค้านะ วันนี้เรามารื้ออีกหลังนึงอย่างเงี้ยนะคะ เมื่อวานวันก่อนนิชาไปส่ง ไม้พื้นไม้มะค่าที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ พอเมื่อวานนี้อีกวันไปส่งเสาที่สมุทรปราการนะคะ
เดี๋ยวไอ้ลูกไหมเดี๋ยว
แล้ววันนี้ก็มารื้อบ้านนะคะลูกค้าไม่ได้พักเลยนะคะ บอกเลยว่าไม่ได้พักเลยนะคะ
จับบันไดไว้เขาบังเท่
เราจะพยายามแบบเคลียร์งานให้ไวที่สุดนะคะเพราะว่านิชาจะต้อง มีโครงการ ไปส่งไม้นะคะไปส่งเครื่องไม้สักแล้วก็ บานเฟี้ยมของลูกค้านะคะซึ่งนิชาจะต้องไป เคลียร์แบบว่า พวกบานเฟี้ยมใส่ให้ลูกค้านะคะให้คุณแฟรงค์เขานะคะ งวดนี้นะคะโหงานแบบค่อนข้างจะเยอะนะคะ แล้วก็ต้องตีไปสมุทรปราการอีกนะคะ ตีไปสมุทรปราการเพื่อจะไปดูบ้านลูกค้านะคะ ที่สมุทรปราการซึ่งนิชาสร้างไว้นะคะตอนนี้มันยังไม่มีเวลาไปดูให้พี่เขาเลย โอเคนะคะ เอามาเข้าเรื่องกันนะคะลูกค้านะเข้าเรื่องคือขายหน้าต่างกันนะคะลูกค้าจะลืมหรือยังไม่รู้นะคะทั้งหมดมี11ชุดนะคะลูกค้า11ชุดนี้ เราจัดไปกันแบบ ถูกๆกันเลยนะคะลูกค้า 5,000 บาทนะคะลูกค้านะ11ชุด 5,000 บาทอย่างนี้เลยนะคะสวยๆอย่างเงี้ยนะคะลูกค้า ไม่รวมส่งนะคะลูกค้านะไม่รวมส่งนะคะสำหรับหน้าต่างประตูนะคะไม่รวมส่ง แล้วเดี๋ยวนิชาจะมาขายเสาประดู่นะคะลูกค้านะเสาประดู่กันนะเดี๋ยวต้องเช็คอีกทีนึงนะคะ เสาประดู่ว่ามีกี่ต้นแล้วก็เท่าไหร่นะคะแต่อันนี้เราขายหน้าต่างไปก่อน ขายหน้าต่างแล้วก็ประตูทั้งหมด11ชุดของหลังนี้นะคะลูกค้านะ ขายกันไปเลย 5,000 นะคะลูกค้าจัดไปเลย 5,000 ถูกมากนะคะลูกค้า จัดได้รีบจัดเลยนะคะโทรหานิชาได้นะคะ พิกัดร้านนิชาอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะลูกค้านะคะ โทรหานิชาได้ 0640071199 นะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าอยู่ใกล้ก็มาเอาเองได้นะคะ หรือไม่ก็ให้นิชาส่งได้นะคะ นิชาแล้วแต่พิกัดนะคะ สำหรับหน้าต่างชุดนี้ถ้าไม่ไกลมากนิชาส่งได้อยู่ที่ค่าส่งแค่ 2,000 นะคะ ลูกค้า ถ้าไม่ไกลมากนะคะ ถ้าไกลมากก็จะอยู่ที่ประมาณ 4,000 5,000 นะคะ ลูกค้าถ้าไกลไกลมากๆนะคะ ถ้าไม่ไกลมากก็ส่งได้ ในราคาที่ 2,000 นะคะ ลูกค้านะ นิชาไม่ได้คิดอะไรมากนะสำหรับค่าส่งลูกค้านะ ขอแค่ค่าข้าวให้คนงาน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แทบจะเป็นแบบไม่ต้องคิดถึงค่าส่งเลยนะคะ มันไม่คุ้ม <laughs> แบบน้ำมันค่าน้ำมันนิชาไปทีโอ้โหบางทีแบบเป็นหมื่นๆนะคะ ลูกค้า บางครั้งแบบหลายเจ้านิชาก็เอาเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ได้เอามากมายนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็จัดได้นะคะ ลูกค้านะคะ โทรหานิชาเบอร์เดิมนะคะ ลูกค้า รายการนี้ถูกมากๆเลยนะคะ หน้าต่างก็ค่อนข้าง ใช้ได้นะคะ ลูกค้านะ ประตูบานคู่ก็ใช้ได้เลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรมาก ไม่ต้องซ่อมเลยนะคะ ใช้ได้ ส่วนหน้าต่างก็อาจจะมีซ่อมบ้างนะคะ เพราะมันอาจจะห่างนะคะ ลูกค้า ห่างไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ซ่อมบ้างนะคะเป็นบาง บานนะคะ ลูกค้าบางบานก็ไม่ต้องซ่อมเลยนะคะ อย่างบานนี้ก็ไม่ต้องซ่อมเขานะเขาอยู่ได้ เขาก็อยู่ปกตินะคะไม่เป็นไรนะคะนี่ลายสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ โทรด่วนๆกันเลยนะคะ ลูกค้านะคะ ขอบคุณค่ะ